เรียน รูปแบบการปกครองมันจะมี6รูปแบบนะครับก็คือ1 2 3 4 5 ก็ 6 โดยมันจะแบ่งออกเป็นดีอยู่3แบบ คำว่าดีนี่คือทำเพื่อใครครับ
ทำเพื่อประชาชน
ดีคือทำเพื่อประชาชนส่วนที่ไม่ดีคือทำเพื่อ
ตนเอง
ตนเองแสดงว่า ปกครองคนเดียว
ราชา
เขาเรียกว่าอะไรครับราชาป่าคือเป็นอะไรครับราชาป่าเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหม ถ้าพระมหากษัตริย์ที่ดีเนี่ย ทำไมครับประเทศชาติหรือบ้านเมืองก็จะทำไมครับ
ดี
ดีเจริญใช่ไหมแต่ถ้าทำไมครับ ทำเพื่อตัวเอง ปกครองคนเดียวทำเพื่อตัวเองทำไมครับก็จะเกิดการทรราชใช่ไหมก็คือบ้านเมืองก็จะวุ่นวาย ทีนี้คำว่าปกครองในกลุ่มคนเล็กๆเนี่ย แสดงว่ามันมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหม กลุ่มคนเล็กๆคือมีเป็นกลุ่มอย่างกลุ่มห้องเราเนี่ยเป็นกลุ่มนะครับเข้ามาในการปกครองนะครับ ถ้าปกครองใน เพื่อประชาชนก็จะเป็น อภิชนาธิปไตย แต่ถ้าปกครองเพื่อตัวเองก็จะเป็นคณาธิปไตย ต่อไปนะครับ มหาชนคืออะไร มหาชน กลุ่มคนใหญ่ใช่ไหมใหญ่ขึ้นมาอีก กลุ่มคนใหญ่ตรงนี้ ถ้าปกครองเพื่อประชาชนก็จะเป็น polity แต่ถ้าปกครองเพื่อตนเอง
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยปกครองเพื่อตนเองคือทำไมครับ
ประชาธิปไตย
ตนเองเป็นใหญ่แล้วก็เอาทำไมครับเอาพรรคพวกเอาพวกพ้องตัวเองนี่แหละครับบ้านเมืองก็เกิดความวุ่นวายได้เหมือนกันการปกครองโดยคนเดียวโดยพระมหากษัตริย์หรือว่าโดยผู้มีอำนาจคนเดียว ข้อดีคือตัดสินใจได้รวดเร็วแต่คนนั้นต้องเป็นคน
เฉลียวฉลาด
เฉลียวฉลาดหรือคนเก่งนั่นเองใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ฉลาด
ก็จะไม่รอบคอบ
ก็จะไม่รอบคอบนี่แหละครับ นะครับการปกครองโดยคนกลุ่มเล็กๆเนี่ยมันก็จะ คล้ายๆกับอะไรครับคนคนเดียวคนคนเดียวคือปกครองโดยพระมหากษัตริย์ใช่ไหมแต่คนกลุ่มเล็กๆเนี่ยจะเป็นพวกขุนนางที่มีอำนาจในบ้านเมือง อย่างถ้าบ้านเราก็เป็นพวกข้าราชการนั่นแหละ พวกนี้นะครับจะเป็นคนชั้นกลางคนชั้นกลาง คำว่ามหาชนคือคนทั่วไปของพวกเราแหละคือพวกเราเนี่ยใครก็ได้ที่จะขึ้นมาเป็น ผู้นำผู้ปกครองนี่แหละ โดยการทำไมครับ ยกมือให้หรือเลือกตั้งพวกนี้ใช่ไหม ดูแต่มันมีข้อดีข้อเสียเหมือนกัน นักเรียนครับสุดท้ายนะครับ จะเป็นการปกครองแบบใดถ้าทำเพื่อประชาชนนะครับ รูปแบบนั้นก็จะเป็นการปกครองที่ดีนะครับ ถ้าทำเพื่อตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดนะครับ ที่ทำเพื่อตัวเอง รูปแบบนั้นก็จะเป็นการปกครองที่ไม่ดี ทีนี้นะครับครูจะให้นักเรียนนะครับ ทำนะครับ แบบลงความคิดเห็นนะครับว่านักเรียนนะครับ จะเลือกรูปแบบการปกครองแบบใดนะครับ ก็คือโดยให้นักเรียนนะครับ เขียนบรรยายนะครับ รูปแบบการปกครองที่นักเรียนชอบนะครับ อธิบายเหตุผลโดยความคิดส่วนตัวของนักเรียนนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ
รูปแบบการปกครอง
ครับรูปแบบการปกครองคือ6รูปแบบที่ครูให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหม
การปกครองที่ชอบราชาปะ เหตุผลที่เลือกเพราะตัดสินใจได้รวดเร็วและปกครองประชาชน รูปแบบปกครองที่ไม่ชอบทศราช เหตุผลที่เลือกเป็นการเอาเปรียบประชาชน
รูปแบบการปกครองที่ชอบ ราชาปาด เหตุผลที่เลือกเพราะเป็นการปกครองที่เด็ดเดี่ยว ตัดสินใจได้แน่วแน่และเด็ดขาด รูปแบบการปกครองที่ไม่ชอบ คณาธิปไตย เพราะคนกลุ่มเล็กๆ ซึ่งมากกว่าหนึ่งคนจะทำให้ตัดสินใจได้ยาก และไม่ลงตัว
รูปแบบที่ชอบการปกครองที่ชอบ ราชาปราชญ์เพราะตัดสินใจได้รวดเร็วและเด็ดขาด 2. รูปแบบการปกครองที่ไม่ชอบ ประชาธิปไตย เพราะการตัดสินใจหลายคนจะทำให้ความคิดเห็นแตกต่างกัน ขอบคุณครับ
ราชาปราชญ์เพราะเอาไว้สืบตระกูลให้มั่นคง อันที่สอง ราชาธิปไตย เหตุผลที่เลือก ราชาธิปไตยสามารถออกเสียงตามที่ตนเองเลือกได้
รูปแบบปกครองที่ชอบ ราชาปราชญ์เพราะเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาด รูปแบบที่ไม่ชอบ ทรราช เพราะเป็นการเอาเปรียบประชาชน
รูปแบบการปกครองที่ชอบ อภิชนาธิปไตย เหตุผลที่เลือก เพราะมีประชาชนคอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำกันได้ และออกเสียงความคิดเห็นตอนทำงาน 2. รูปแบบการปกครองที่ไม่ชอบ ประชาธิปไตย เหตุผลที่เลือก ทำงานเพื่อตนเอง เวลาทำงานไม่มีประชาชนคอยให้เสียง จึงทำให้บ้านเมืองล่มจม
รูปแบบการปกครองที่ชอบ ประชาธิปไตย เพราะมีความตัดสินใจที่เด็ดขาดและมีความฉลาดที่มาก 2. รูปแบบการปกครองที่ไม่ชอบ ประชาธิปไตย เพราะมีการตัดสินใจ ที่ช้ามากที่สุด
รูปแบบการปกครองที่ชอบ โพลิตี้ โดยเสถียรภาพรัฐแปรตามชั้นกลาง ชนชั้นกลางจะรับฟังเหตุผลมากที่สุด รูปแบบปกครองที่ไม่ชอบ ประชาธิปไตย เหตุผลที่เลือก ทำงานคนเดียวอาจจะทำให้ทำงานวุ่นวาย
รูปแบบการปกครองที่ชอบ ราชาปราชญ์ เพราะว่ามีการตัดสินที่เด็ดขาดและมีความสุขและฉลาด ความสุข 2. รูปแบบการปกครองที่ไม่ชอบ ประชาธิปไตย เพราะว่าการตัดสินใจได้ช้ามากที่สุดและไปทำงานก็ไม่มีเพื่อนไปทำงานด้วยค่ะ
1รูปแบบ การปกครองที่ชอบ อภิชนาธิปไตย เหตุผลที่เลือก เพราะมีประชาชนคอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำ 2. รูปแบบการปกครองที่ไม่ชอบ ประชาธิปไตย เหตุผลที่เลือก ทำงานเพื่อตนเอง เวลาทำงานไม่มีประชาชนคอยช่วยเหลือ
1รูปแบบการปกครองที่ชอบ โพลิตี้ ประกอบด้วยการชนชั้นใหญ่ 3 กลุ่มคือคนร่ำรวย คนชั้นกลาง และคนจน ชนชั้นกลางจะได้รับฟังเหตุผลมากที่สุด 2. รูปแบบการปกครองที่ไม่ชอบ ประชาธิปไตย ซึ่งจะให้โอกาสแก่ราษฎรทุกคนได้มีส่วนร่วมในการปกครองโดยยุติธรรม โดยยึดรัฐธรรมนูญเป็นหลัก
รูปแบบการปกครองที่ชอบ ราชาปราชญ์ เหตุผลที่เลือก เป็นการตัดสินใจรวดเร็วและเด็ดขาด 2. รูปแบบการปกครองที่ไม่ชอบ มหาชน เหตุผลที่เลือก หากได้ผู้ปกครองที่ไม่ดีอาจจะไม่ดีต่อประชาชน
นะครับสุดท้ายนะครับสรุปครับนักเรียน ก็คือรูปแบบที่โรงเรียนเลือกนะครับ การปกครองนะครับ เป็นการปกครองในทัศนคติของใครครับของอริสโตเติลนะครับ แต่นะครับในปัจจุบันนี้นะครับ เรานะครับ โรงเรียนเรานะครับ หรือว่าประเทศไทยของเราปกครองรูปแบบไหนครับ ประชาธิปไตยนะครับ เพราะอะไร เพราะประชาธิปไตยคือทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกันใช่ไหมครับ ก็คือทุกคนน่ะ ต้องอยู่ภายใต้อะไรครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับใช่ไหม ทีนี้นะครับ นักเรียนต้องเป็นพลเมืองดีของสังคมใช่ไหมครับ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ สังคม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะครับ มาโรงเรียนก็ต้องเป็นคนดีของคุณครูนะครับ อยู่บ้านก็ต้องเป็นคนดีของผู้ปกครอง เป็นคนดีของคนในชุมชนนะครับ เพราะว่านะครับเราปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยนะครับ ถ้าเราไปสร้างความเดือดร้อนนะครับ ก็จะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วยนะครับ เราต้องนะครับเป็นคนดีของสังคมนะครับทำให้ประเทศชาติของเรานะครับ จะมีความสงบสุขนะครับ ไม่วุ่นวายนะครับ เราไม่นะครับไม่เรียกร้องสิทธิ์จนเกินไปนะครับ เราต้องเคารพสิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็เคารพสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ครูก็ขอฝากพวกเราไว้แค่นี้นะครับ ให้พวกเรานะครับ นึกถึงสิทธิหน้าที่ของตัวเองครับ อยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ